สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เนี่ย สืบเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยไก่ได้ทำการรีวิวบ่อปลาคาร์ฟของไก่บ่อนี้ลงไปแล้วในช่องไก่จ๋า Channel นะคะ วันนี้เนี่ย เป็นโอกาสพิเศษอีกโอกาสหนึ่งที่ไก่เนี่ยจะเปิดฝาช่องกรองนะระบบกรองให้ทุกท่านเนี่ยนะได้ชมกันว่าภายในช่องกรองของบ่อของไก่เนี่ยนะ มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง และมีการวางระบบท่อยังไงนะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราทำการล้างบ่อปลาคาร์ฟนะในรอบ 6 เดือนนะเรามาดูกันว่า ในช่องกรองนะข้างในเนี่ยเขาใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง และมีการวางในเรื่องของระบบท่อนะยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันเลย เราก็จัดการล้างบ่อกรองเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาดูภายในบ่อกันบ้างนะคะ ภายในบ่ออันนี้ก็คือจะเป็นกรองช่องที่1นะคะช่องที่1ก็คือจะเป็นช่องที่รับน้ำจากสะดือบ่อมาโดยตรง เราจะเห็นว่าสะดือบ่อ2จุดเนี่ยที่ไก่บอกแต่แรกว่ามันอยู่ในบ่อเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราชักท่อชักน้ำตัวนี้ออกเนี่ยน้ำในบ่อเนี่ยก็จะทำการดูดขี้ปลาเศษอาหารต่างๆ ภายในบ่อเข้ามา อันนี้จะเป็นสะดือบ่อ2จุดนะถ้าเห็นเป็นท่อข้างใน2อันนั้นนะก็คือจะเป็นท่อที่จะชักน้ำจากช่องกรองช่องที่2และช่องที่3เนี่ยเพื่อที่ว่าเวลาเราดึงน้ำออกเนี่ยเราจะได้ใส่ปั๊มน้ำแค่ช่องที่1ช่องเดียวนะท่อชักน้ำก็จะทำการชักน้ำเสียจากช่องที่3และช่องที่2มารวมกันช่องที่1นะเมื่อเราเนี่ยใส่ช่องกรองเสร็จแล้วนะเราก็จะทำการเอาท่อเนี้ย ใส่ปิดเอาไว้ ถ้าเราเอาท่อนี้ปิดเอาไว้เนี่ยน้ำช่องที่2ช่องที่3ก็จะไม่ไหลมานะคะ เราจะดึงท่อนี้ออกก็ต่อเมื่อเราต้องการดึงน้ำเสียในช่องที่2ช่องที่3มาไว้ในช่องที่1ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นท่อเป็นแถวๆตรงนี้นะเราจะสังเกตว่าเมื่อน้ำเนี่ยล้นจากช่องข้างล่างมาจากสะดือบ่อแล้วน้ำก็จะค่อยๆล้นสูงขึ้นมา เมื่อสูงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย น้ำเนี่ยก็จะไหลเข้าท่อนี้นะไหลเข้าท่อพวกนี้ นะเรียงมันให้ดีๆก่อนนะ ก็จะไหลล้นจากช่องนี้นะ มายังช่องนี้ เมื่อเรามองไปทางด้านล่างสุดติดผนังกำแพงเราจะเห็นว่ามีการฝังท่อไว้ใต้ล่างด้วยนั่นจะทำหน้าที่รับน้ำจากช่องที่1เพื่อที่จะไหลมาช่องที่2อันนี้คือจะใช้ระบบเดียวกันก็คือ ขึ้นบนน้ำลงล่างแล้วก็ล้นขึ้นมาขึ้นบนแล้วก็ล้นลงล่างไปช่องต่อไปนะคะดูนะ ท่อ PVC นี้ก็จะทำเป็นตะแกรงเอาไว้รอง อุปกรณ์ กรองของเราคืออวน อันนี้ก็คือจะเหมือนกันนะทำมีหน้าที่เดียวกันนะแล้วก็จะรับน้ำมาช่องที่3เหมือนกันเราจะเห็นว่ามีท่อฝังอยู่ใต้ล่างก็คือจะรับน้ำจากช่องที่2เพื่อมาทำการช่องที่3อีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตะแกรงทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นตรงนี้ อันนี้เราจะไม่ใช้ระบบล้นแหละเพราะว่าน้ำที่ขึ้นมาจากช่องที่3เนี่ยล้นขึ้นมาจะเป็นน้ำสะอาด ก็จะให้เขาเนี่ยดูดนะดูดไปยังช่องที่4ได้เลยช่องที่4นี่ก็จะเป็นน้ำสะอาด นะเป็นน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วปั๊มน้ำเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดูดน้ำปั๊มช่องที่4เพื่อที่เข้าไปในบ่อหลักนะจากปั๊มเนี่ย ก็จะไปออกท่อเจ็ตตรงนู้นแล้วก็ดึงเข้าน้ำตก จะใช้อันเดียวกันเราจะสังเกตว่า เห็นตัวอะไรไหม ปรากฏว่าล้างกรองแล้วปรากฏว่าปลาคาร์ฟ ออกลูกนั่นเองนะมีประมาณ10ตัวได้นะ จะได้เลี้ยงหลานก็คราวนี้นะคะอ่ะทีนี้ มาดูวัสดุอุปกรณ์กรองของเรากันว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับ วัสดุที่ใช้ในช่องกรองของเราก็บอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่ประหยัดมากๆเราจะสังเกตไม่มีของแพงเลยอันนี้ก็จะเป็นอวนเก่านะอวนเก่าที่พวกชาวประมงเนี่ยเขาใช้แล้วแล้วก็มันก็ขาดมันก็อะไรแล้วเขาไม่ทิ้งแต่เขาก็จะเอามาขายเป็นของเก่า ไก่จำได้ว่าตอนที่ซื้อมาน่าจะประมาณโลละ45 บาท นะโลละ45 บาทซื้อมาประมาณ10กว่าโล ก็คือใช้นี่ล้วนๆเลยนะ ของถูกและดีมีอยู่จริง นะไม่เคยใช้ของแพงเลยบ่อนี้นะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็น buffer ที่ใช้ในช่องที่3แล้วก็จะมีหินภูเขาไฟกับเปลือกหอยนางรม หินภูเขาไฟเนี่ยก็จะช่วยทำให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์จุลินทรีย์เนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์ที่ดีกับไม่ดีแต่ถ้าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ย เขาก็จะมีหน้าที่ในการย่อยสลายของเสียส่วนเปลือกหอยเนี่ยก็จะทำให้ค่า pH ที่อยู่ในน้ำเนี่ยคงที่ไม่แกว่งนะก็จะทำให้ระบบน้ำเนี่ยนะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะทีนี้เราก็มาดูกันเลยว่าวิธีการวางนะการจัดวางวัสดุอุปกรณ์กรองนี่ก็สำคัญนะอันดับต้นๆเหมือนกันว่าเราจะวางเขายังไงเพื่อให้ ทุกอย่างมันสมดุลกันนะทุกอย่างมันสมดุลกันก็ดูตามไปเลยละกันแล้วเดี๋ยวไก่ก็จะมาอธิบายตอนท้ายว่าทำไมต้องใส่อันนี้ไว้ช่องแรกทำไมต้องใส่อันนี้ไว้ช่อง2ช่อง3นะคะมาดูกันเลยวิธีการวางอันนี้ไก่ก็จะมีผู้ช่วยมาช่วยด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเป็นอวนแล้วก็มัดกับลูกบอลนะมัดกับลูกบอลแล้วก็ไก่เนี่ยจะไม่ปล่อยเขาห้อยเอาไว้เดี๋ยวมันจะร่วงไปก้นบ่อจะใช้วิธีการเอาท่อ PVC เนี่ยมามัดเขาไว้แทนเพื่อไม่ให้บอลมันจมแล้วก็ทำการแขวนไว้เลย แขวนไว้เหมือนเดิม ใช่ใช่ นั่นแหละ โอเค เอามาแขวนไว้3อันเลย จานมี3อัน ช่องแรกเนี่ยนะไก่ก็จะใส่ไว้แค่อันเนี้ย สามแถวนะเราจะเห็นว่ามันจะหลวมๆใช่ไหมไม่มีการอัดแน่นอวนบนเนี่ยช่องแรกเนี่ยจะอยู่แบบหลวมๆกว้างๆสบายๆ นะทั้งที่ช่องแรกเราจะสังเกตว่าเขาจะรับขี้ปลามาเต็มๆนะแต่ทำไมไก่เอาไว้ช่องแรกแบบหลวมๆเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดว่า เราเอาช่องแรกเนี่ยเอาของวางแบบละเอียดเลยเนี่ยนะ เนื่องจากมันเป็นช่องที่ต้องรับเพื่อขี้ปลาอะไรเต็มๆอยู่ละ มันจะทำให้กองตันเร็วนั่นเองนะช่องแรกไก่ก็จะกองแบบสบายๆ เน้นไปที่การสกัดกั้นเพื่อขี้ปลาเศษใบไม้ชิ้นใหญ่ๆนะเมื่อ มันสกัดกั้นเพื่อขี้ปลาใบไม้หรือเศษขยะที่มันชิ้นใหญ่ๆได้แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือแค่เศษเล็กๆที่จะเข้ามาช่องที่2ทีนี้เรามาดูช่อง2กันนะว่าใส่ยังไงนะคะเป็นอันใหญ่ๆเลยนะ เราจะสังเกตว่า มาถ่ายใกล้ๆนะจะสังเกตว่ามันจะมีตะแกรงรองอยู่เราก็เอาเนี่ยวางไปได้เลยนะ เอาอวนมาวางได้ลูก เนี่ยเราจะวางพับไปพับมา พับไปพับมา อันนี้ให้หนาๆได้เลย ใช่แล้วเอาใส่ไปเลย ก็จะใส่ไปอีก ใส่ที่ช่องสอง เห็นไหมเราเนี่ยใส่ไปเลย พับไปพับมาเห็นไหมเราจะใส่ไปแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยช่องแรกคิดว่าจะ ใส่อีก ใส่หนาๆได้เลย แล้วไก่ก็จะเอา หินเนี่ยทับเขาไว้ไม่ให้เขาลอย ทับทิ้งไว้อย่างนี้ทีนี้ ช่องที่3นะช่องที่3เราจะเห็นว่าอวนช่องนี้เริ่มหนาแน่นแล้วเพราะว่าเราจะเห็นว่าเศษอาหารเนี่ยเศษขี้ปลาอะไรเนี่ยมันก็จะชิ้นเล็กลงละชิ้นเล็กลงแล้วก็ละเอียด ละเอียดขึ้นดังนั้นอ่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องทำให้มัน มีรูที่จะออกมาเนี่ยทำให้เศษอาหารออกมาเนี่ยได้น้อยที่สุด นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูช่องที่3กัน ทีนี้เรามาดูช่องที่3ช่องสุดท้าย เราก็เหมือนเดิมเลย ของดีเราต้องมีทุกช่อง เราเอาอวนเนี่ยปูไปก่อน อ้วนปูเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นใยแก้วนะใยแก้วเนี่ยไก่ซื้อมาหัวละ100 2ม้วน คือใยแก้วเนี่ยไอตัวสีขาวเนี่ยนะมันราคาไม่แพงนะแล้วก็ไก่ก็6 เดือนล้างทีนึงนะพอล้างปุ๊บเนี่ยก็จะทิ้งเลยแล้วซื้อใหม่ เท่ากับว่า เรา6 เดือนเนี่ยเราจะเสียเงินค่า วัสดุกรองเราเนี่ย200นะอันอื่นเก็บไว้ใช้ได้หมดนะใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของบ่อเลยถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนใหม่นะ เอามาปิดตรงนี้อีกได้ไหม ให้ชิดๆให้มันดึงไม่ต้องให้พับให้เท่ากันหรอกเพียงแต่ว่าให้มันปิดให้หมดขอบอะดึงขอบนี้มา นั่นแหละนั่นแหละ พยายามปูอย่าให้มีช่องที่น้ำลอดออกมา โอเคเราจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะไม่มีช่องโหว่ให้น้ำออกมาอ่ะเสร็จแล้วเอาเปลือกหอยใส่เลย เปลือกหอยกับหินใส่นี่ทั้งหมด ใส่เนี่ยวางเรียงกันอย่างเงี้ยให้มันจะได้แบบ balance กันโอเค เรียงเป็น4แถวอะ นั่นแหละเอาวางไว้4มุม ทีนี้นะแค่นี้เองเสร็จแล้วนะการวาง วัสดุอุปกรณ์กรองเรานะก็จะมีในช่อง3ช่อง2แล้วก็ช่อง1ช่อง1นี่เรียงเขาหน่อยนะให้แน่นๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดวางเรียงเพื่อความสวยงามอีกทีนึงทีนี้เนี่ยนะเดี๋ยวจะมา ปล่อยระบบน้ำให้ดูกันว่าถ้าเกิดว่ามีการชัก ท่อที่ส่งน้ำมาจากสะดือบ่อเนี่ยออกแล้วระบบการไหลเวียนของบ่อเนี่ยนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ให้ดูระบบจริงๆเลยนะเพราะบางทีเผื่อใครดู แบบที่ไก่ลงไปแล้วเดี๋ยวจะงงนะวันนี้เราจะมาดูกลไกหลัก การทำงานของระบบบ่อกรองบ่อนี้กันเลยไปพร้อมๆกัน อันนี้เราก็จะดึงเราวางระบบ วัสดุกรองเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะทำการ ชักท่อสะดือบ่อให้ดูเราก็จะมาดูกันว่าน้ำมันจะออกยังไงนะคะ ดึงมาเลย ดึงออกค่อยๆขยับ2อันโอเคแน่นๆเอาอีกอันนึงออกเลย นี่นะคะเราก็จะเห็นไหม น้ำมันก็จะไหลขึ้นมาจากสะดือบ่อแบบนี้ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะแสงก็ไม่ค่อยจะมีก็จะพยายาม ทำให้จบเร็วมากที่สุดนะคะ เนี่ยน้ำมันก็จะล้นออกมาจากสะดือบ่อ เสร็จแล้วปุ๊บมาดูนะเราจะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยจะค่อยๆสูงขึ้น เดี๋ยวนะนี่อันนึงระดับน้ำจะค่อยๆสูงขึ้น พอสูงขึ้นปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะลงท่อนี้ ลงท่อนี้ทันที ลงท่อเนี่ยเขาก็จะมาท่อข้างล่าง ที่ไก่ให้ดูตอนแรกนะทีนี้ก็จะมาช่องนี้ต่อ นะ นี่นะเห็นไหมเราจะเห็นว่าน้ำนะล้นออกมาแล้ว จากช่องที่1ตอนนี้น้ำเนี่ยกำลังจะไหลไปช่องที่3เห็นไหมพอเขาล้นออกมาปุ๊บเนี่ย ก็จะไหลไปช่องที่3ทันที เห็นไหมมันจะเป็นระบบจากบน ลงไปข้างล่างแล้วก็จะล้นขึ้นมา บนอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เราจะเห็นแล้วเห็นไหม น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะตอนนี้น้ำเริ่มมาจากช่องที่2แล้ว กำลังเข้าช่องที่3ก็จะค่อยๆล้นขึ้นมา ลืมบอกไปว่าการวาง วัสดุอุปกรณ์กรองเนี่ยนะควรจะวางจากหยาบ มาจนหาละเอียดเราจะเห็นว่าไก่อาจจะใส่ใยแก้วในช่องสุดท้ายซึ่งเป็นช่องที่ละเอียดที่สุดเพราะว่ามันผ่านการกรองมาหลายช่องแล้วนะเศษอาหารใหญ่ๆมันจะไม่ค่อยมีละมันก็จะเหลือแค่พวกฝุ่นผงนะตัวใยแก้วเนี่ยจะทำการดักได้ดี ทีนี้เราจะเห็นว่าเห็นไหม น้ำเริ่มล้นเข้าช่องนี้แล้วเห็นไหม พอเขาได้ระดับนี้เขาก็จะล้นไป จากช่องนี้ก็จะไหลไปช่องที่4ตอนนี้มันยังจะไม่สะอาดมากนะเพราะว่าเรากำลังเพิ่งล้างด้วยระบบมันก็ยังขุ่นอยู่ แต่ถ้าผ่านไปสักคืนหนึ่งทุกอย่างก็จะเข้าที่ ทีนี้เสียบปลั๊กเลย นะน้ำพอกันละนะเรามาดู เมื่อเสียบปลั๊กแล้วน้ำช่องที่4จะดูดไปไหน เห็นไหมก็จะเข้าไปที่ เห็นไหมท่อเจ็ต พอท่อน้ำเนี่ยจะดูดจาก ปั๊มน้ำตัวนี้ ไก่ก็จะต่อท่อออกไปข้างนอก แล้วก็ไปฝั่งนู้นแล้วก็จะไปออกท่อเจ็ตตรงนู้น เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะขึ้นที่น้ำตก รอสักครู่นะคะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา เห็นไหม พอเราเสียบปั๊มน้ำปุ๊บเนี่ยนะไก่ก็จะต่อไปปั๊มเดียวกันไปท่อหัวเจ็ตนะแล้วก็ไปที่น้ำตก ก็จะดูดจากปั๊มน้ำตัวเดียวกันนะสำหรับทีนี้เราก็เดี๋ยววนมาดูอีกรอบนึง ว่าน้ำเนี่ยไหลมาช่องที่1ยังไงนะ เราจะเห็นว่าตัวหัวเจ็ตเนี่ย ไก่จะใช้ในการ ไล่ระดับน้ำนะไล่ระดับผิวน้ำนะเพื่อให้น้ำเนี่ยมันวนพาเศษอาหารเศษขี้ปลาที่มันลอยอยู่นะเข้าช่องนี้ เมื่อเข้าช่องนี้มันก็จะมาเข้าช่องกรองตรงช่องนี้จะทำหน้าที่ในการกรองสิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวน้ำใบไม้ ขี้ปลาที่มันลอยอยู่บนน้ำมันก็จะไหลมาช่องนี้เหมือนกัน พอมาผ่านช่องนี้ปุ๊บก็จะผ่านตัว อวนอันนี้ก็จะกักเขาไว้ไม่ให้เนี่ยน้ำสิ่งสกปรกเนี่ยนะหรือใบไม้เศษใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปในบ่อใหม่อีกนะแล้วก็จะเห็นสังเกตเห็นรูตรงนี้ไหม รูตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นท่อน้ำล้น ทุกครั้งที่ไก่ให้อาหารปลาเนี่ยก็จะเปิดน้ำใส่บ่อเพื่อให้น้ำเนี่ยสิ่งสกปรกคราบเศษอาหารเนี่ยล้นออกในรูนี้เห็นไหมรูนี้แล้วก็จะไปออกท่อนี้ นะแล้วโดยปกติเนี่ยไก่ก็จะเอากระมังมารองเพื่อที่จะเอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้อีกทีหนึ่งนะเพื่อไม่ให้มันทิ้งไปเปล่าๆนะการทำท่อรดน้ำเนี่ยก็สำคัญนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยบ่อเราอยู่กลางแจ้งนะบ่อเราอยู่กลางแจ้งฝนตกบ้างอะไรบ้างน้ำมันจะได้ไม่ล้นออกบนขอบบ่อแต่น้ำเนี่ยก็จะล้นไปยังท่อล้นน้ำ ทีนี้นะก็จบนะจบการ ล้างกองให้ดูวันนี้นะคะ เดี๋ยวดูเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่ท่านเนี่ยได้รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการ วางระบบบ่อกรองปลาคาร์ฟของไก่ไปแล้วนะถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ได้ทำคลิปวิดีโอดีๆเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมต่อไปนะขอได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอนะของช่องไก่จ๋า Channel ต่อไปนะคะ